เฮ้ย อะไร เหมือนจะเหยียบโดนคันเบ็ด ใช่ไหมโอ้ยใช่ เฮ้ยอยู่
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านนอกพาลุยนะครับผมก็ วันนี้พามาซ้ำหมายเดิมครับผมใส่เบ็ดคันอีกแล้วครับ ก็เป็นช่วงเย็นครับผมนะ ก็มาซ้ำนี่ครับหมายตรงที่ว่าเรามาต่อคลิปล่าสุดนะครับผมเมื่อวันก่อนนะครับ ก็มาซ้ำดูที่แรกว่าจะไปหนองครับผมไม่ทันนะครับเย็นแล้วตะวันตกดินแล้วครับผมนะก็เลยต้องมา เอาที่เดิมนี่แหละครับผม เบ็ดวันนี้เอามาเพิ่มครับผมก็เป็น น่าจะ30กว่าครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้นับดู ไปครับผมเก็บอุปกรณ์แล้วลุยกันนะครับ ก็จะใส่ฝังทางนี้ครับผมวันนี้ก็จะเลาะไปทางไอ้ซ้ายมือนะครับผม ไอ้เมื่อคลิปก่อนเราไปทางนู้นนะครับผมก็ออมไปทางนู้นเดี๋ยวจะขึ้นบนนู่นเลยครับผมต่อไป ทุ่งนานู่นเลย ขึ้นไปบนนู่นครับผมไป เดี๋ยวเพื่อมาการเสียเวลาก็มาใส่เลยครับผม ครับผมหลังแรกครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ครับผมเรียบร้อยครับหลังที่สอง ไปโอเคครับ มับของให้ครับผมนี่ ก็ใส่ไม่ต้องห่างครับผมก็ประมาณ 4-5 ก้าวก็ใส่ติดกันเลยครับผม จะเอาตรงนี้ตัวหนึ่ง โอ้โหตรงนี้น่าจะมีปลาเข้ามาครับผมเหมือนรังปลาทำไข่เลยครับ ตรงนี้ครับผม เรียบร้อย วันนี้ทำงานด้วยแหละก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะออกไปยิงปลานะครับผมก็พักการยิงปลาไว้ก่อนครับช่วงนี้ เรามาใส่เบ็ดในทุ่งนาก่อนครับ เดี๋ยวมาซ้ำดูครับผมว่าจะมีตัวเข้ากินอีกหรือเปล่าจะมานไหมครับผมวันนี้ ปักแน่นๆเลยครับผมเดี๋ยว เผื่อเจอตัวใหญ่ๆเดี๋ยวโดนเอาไปอีก นี่ครับผมใส่ก็จะใส่เส้นหนึ่งแบบนี้เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตใส่ก่อนครับผมนะมันค่ำแล้วครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันการเอาครับ ก็จะใส่ติดให้เสร็จๆไวๆครับผมเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนกลางคืนนะครับผมว่าจะมาหรือเปล่านะ ใส่ให้ดู3 คัน 4 คันก่อนครับผม ไปโอเคอุ้ยปลาครับนี่ตัวใหญ่ครับผมน่าจะเป็นปลาเนินเลยดุกนี่แหละ ตัวใหญ่เอาเรื่องครับผมตัวนี้ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะทุกท่านทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านนอกพาลุยครับผม ก็เป็นเวลา6 โมง เช้านะครับผมก็พามา กู้เบ็ดครับผม เนื่องจากว่าเมื่อวานเราใส่ไว้นะครับผมก็ มาดู ก็ไม่มีตัวโดนนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม ก็มาดูว่าตอนเช้าจะมีตัวติดให้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว มาลุ้นตอนเช้าเอาครับผมว่าจะมีตัวติดหรือเปล่านะครับ เหมือนที่เวลจะไม่ค่อยจะมีเลยนะครับผมเพราะว่ามันนิ่งเลยครับ อ่ะ หลังแรกครับผม อุ้ยติดอะไรเนี่ย ตายแล้ว ไม่มีตัวติดให้ เบ็ดก็เอามาเพิ่มด้วยไม่รู้ว่าจะโดน อะไรเนี่ย ข้าวจะโดนสักตัวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยว ทำไมมันเงียบกริบเงียบกริบครับผมไม่มีตัวกระดิกเลยครับ <laughs> ไม่มีแววแล้วผมโอ้ย สะอาดกริบครับผมทั้งสองคันเลยเนี่ย เขา ครั้งที่สามก็ไม่มีครับโอ้ ตัวเบ็ดเงาแวบ อุ้ย โอ้โห ตกใจหมด ตัวนี้มีพันครับผมโอ้ยตายครับตัวนี้ อ้าว น่าจะยังกินได้ครับผมนะเพิ่งจะตายไปใหม่โอ้ยหอยเชอรี่เล่นด้วยครับผมเละเลยครับ เราอ้วนปกเลยครับผม อ่ะกินได้อยู่ครับผม โอ้ครับนานะดูคันนี้ครับผม หัวปักหัวทิ่มเลยครับผมอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โดนปลาไม่รู้ว่าปลาอะไรกินครับผม เดี๋ยวเรามายกดูดิว่าอยู่หรือเปล่า โอ้ อยู่ โอ้โหแรงดียังเลยครับผม โอ้ช่อนครับตรงนี้ นี่ครับผมแต้มที่สองครับเป็นปลาช่อน เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งให้สูงก่อน เดี๋ยวอดกินครับ โอ้กินลึกครับผมตัวนี้ อ้าว ในเมื่อคลิปก่อนนะครับผมก็กินตรงนี้ตอนกลางคืนนะครับผมก็ขยับเข้ามาตรง ด้านหน้าอีกนิดหนึ่งครับก็โดนเหมือนกันครับผม นี่ โอ้โหกินลึกครับตัวนี้ ครับผมว่าจะถอดนะครับก็ ขี้เกียจถอดก็เอาไปแบบนี้กันเลยกันครับผมนะใส่เข้าไปก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยไปถอดที่บ้านครับ เสียเวลา
ตรงนี้ อุ้ยตรงนี้มีตัวดึงครับผมหลุดไปแล้ว ตรงนี้วันนั้นโดน ตัวอะไรไม่รู้นะครับผมเล่นเบ็ดเละเลยครับวันนี้เงียบครับผม และแล้วเบ็ดผมก็หายครับผม เดี๋ยวอะไรมันเอาไปครับ คือดูรอยครับผมนี่ เละครับเละเละนี่ต้นข้าวเละเลยครับผมโดนอะไรไม่รู้ครับ โดนงูมากินหรือเปล่าเดี๋ยวตามดูครับผม เผื่อจะเจอบ้างครับ โอ้ย ปักไว้ดีๆทำไมมันหายได้วะ นี่เมื่อวานปักไว้ตรงนี้เลยครับผม นี่ตรงน้ำไหลตรงนี้แหละ เราดูรอยครับผมนี่ต้นข้าวครับผมยับเยินครับ มันโดนนกหรือว่าโดน ปลาเอาไปกินแล้วครับผม เดี๋ยวเราต้องตามดูครับนี่มันมาทางนี้ด้วย มาทางนี้ครับผม เดี๋ยวลองดูด้านขวาก่อน ด้านขวาก็มานะครับ ด้านขวามาอยู่ครับผม โอ้โหเละครับตรงนี้ เฮ้ย อะไร เหมือนจะเหยียบโดนคันเบ็ด ใช่ไหมโอ้ยใช่ เฮ้ยอยู่ โอ้ยช่อนใหญ่ครับผม โอ้ คิดว่าจะตัวเป็นโลครับผมก็ตัวเท่านี้แหละ ครึ่งโล นี่ <laughs> ตามจนเจอครับผมน้ำมันตื้นนะครับผมก็เลยตามหาเจอง่ายครับ มันลากเข้ามาด้านขวามือนี่เองเรามาถูกทางพอดีครับผม งู ครึ่งโลครับไม่ใหญ่ คิดว่าจะเป็นโลนะครับผม เป็นสเละเลยเอาเบ็ดไปด้วย โอ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรมากินเลยครับผม ดูข้างนาข้างบนนานี่ครับผม ดูตัวนี้ดิ ว่าอยู่หรือเปล่าโอ้พันยับครับผม น่าจะไปแล้วครับไม่อยู่แน่เลย โดนตัวอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นปลาช่อนแหละ ดูนี่ครับผมวิ่งนี่วิ่งเข้ามาตีถึงนี่ครับผมนะ เนี่ย อ้อมเลยครับผม
นี่คันนี้โดนครับ โอ้ดูดูดูโอ้แรงดี โอ้ โอ้ยปลานิล โอ้ยตัวน้อยครับผม แค่ตัวใหญ่ๆครับ อ่ะครับผมก็ ผลงานวันนี้เบ็ด30กว่าคันนะครับผมก็ได้แค่มา3ตัว4ตัวกับปลานิลตัวสุดท้ายครับผมนะ ก็ได้มาไม่เยอะครับผมเข้าไปเก็บดอกกระเจียวมาตัวแก่ตัวอะไรไม่รู้ครับผมก็เก็บมาหมดครับ 3-4 ดอกนี่แหละตัวนี้หัวขาดครับผมตัวแรกที่เก็บ น่าจะกินได้อยู่นะครับผมก็เอาไปทำปนนะครับเอาไว้ไปเจียวครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับผมกับเช้าวันนี้ก็ ถือว่าไม่แห้วครับผม นี่ โอ้ นิน ได้มา4ตัวครับผมทั้งหมดนะ นี่ครับผมปลาดุกตัวแรกของเราโอ้ใส่ทะลัก เน่าหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ยังไม่เน่าหรอกมั้ง นี่ครับผมตัวที่ว่าลากเบ็ดไปนะครับ ได้4ตัวครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม